สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ อ่าสิมาพามาลองกิน ลูกชิ้นที่เป็นกระแสที่ฮิตที่ดังที่ว่าแซ่บที่สุดในตอนนี้ เป็นลูกชิ้นของเชฟอ้อย เฮามาลองเบิ่งว่ามันสิแซ่บคือจั่งข่าวลือบ่ มันสิลองกินแบบใส่ น้ำจิ้มกับกินเพียวๆเบิ่งก่อน น้ำจิ้มสิมีสองแบบพี่น้องแบบน้ำจิ้มมะขามกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยพี่น้องใส่ง่ายๆแบบนี้เลย อันนี้คือเบิ่งก่อนของลูกชิ้น สิกินแบบบ่ใส่น้ำจิ้มลองเบิ่งก่อน มีสมคำล่ำลือบ่ ลูกชิ้นเชฟอ้อยเพิ่นว่าเป็นกระแสแรงตอนนี้ ผู้ใด บ่คันได้เคยได้ยินเคยได้กินลองมากินเบิ่งเด้อ ซิมแบบบ่ใส่น้ำจิ้มเบิ่งก่อน มันบ่ละลายในปากหรอกแต่ว่ามันนุ่ม ถ้าเราเคี้ยวนี่รู้ ถึงความแตกต่างกับลูกชิ้นทั่วไปเลย เราสิลองมากินกับ น้ำจิ้มลองเบิ่งบัดนี้ ลองแบบ จิ้มน้ำจิ้มบางหั้นเรากินแบบบ่ใส่น้ำจิ้มเบิ่งแล้วบัดนี้สิลองแบบจิ้มน้ำจิ้ม กินแบบน้ำจิ้มซีฟู้ดก่อน อันนี้คือน้ำจิ้มซีฟู้ด เหมือนน้ำจิ้มซีฟู้ดทั่วไปนะ ก็ไม่ไม่ได้แตกต่างโดดเด่นอย่างกับน้ำจิ้มซีฟู้ดของ ของทั่วไปอ่ะ เดี๋ยวมาลอง น้ำจิ้มมะขาม อืม นี่ ของแตกต่างกับน้ำจิ้มทั่วไป น้ำจิ้มมะขาม มันสิเป็น รสชาติพิเศษ คือมันสิเวลาเราเคี้ยวมันสิหอม น้ำมันงา ซึ่งอ่าน้ำจิ้มมะขามทั่วไปเราก็กินมันสิออกรสเปรี้ยวรสหวานธรรมดาพี่น้องแต่นี่เนี่ยมันสิได้กลิ่นหอมหอมขึ้นมาในจมูกเขาเลย
Wow.
ลูกชิ้นนี่ก็สินุ่ม บ่มีส่วนใดส่วนเสียหยังกับ เชฟอ้อยดอก แต่ว่าบ่อยากให้ไปตัวได้ เพิ่นว่ามันแซ่บเป็นกระแสแรงตอนนี้ก็เลยมาลองเบิ่งลองเบิ่งเด้อพี่น้อง กะโอเคแซ่บอยู่ ผ่าน สิกลับเข้าไปซื้ออีกอันนี้ซื้อมาลองซิมเบิ่งซื่อๆ